สวัสดีจ้าพี่น้องป้าป่ายสุขุสุคนเด้อมาเด้อพี่น้องมากินกัน ขนมเส้นกันเด้อจ้ากินข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวปุ้นกันเลยเด้อจ้าใส่หมดเลยใส่หมดเลยใส่ไปได้ถาดเลยอ่ะแล้วก็เทไปทีละอย่างอันนี้ออกก่อน ความบึ๊บอย่างนี้เลย
อืมเดี๋ยวมันไม่หมด
ไม่หมดไม่เป็นไรเอาเป็นให้มันดูนั่นไง เนี่ยพี่น้อง
เอาทีละจับออกมามันจะได้เป็นเส้น
เออเนี่ยพี่น้องนี่มาเด้อพี่น้องเด้อไม่หมดไม่เป็นไรทำมันนั่นเอาผักใส่ตรงนี้เลยนะ
อืม
เอา นี่พี่น้องคนก็จะได้อยากกินนำ เอาราดใส่นั่นไปเลย <laughs> ยายแก้วกินแล้วเด้อพี่น้องยายแก้วกินแล้ว คอยก็ ลึกอักลักกับพี่น้องตึกปึกตักปักมาเป็นตะงึกตะงักสร้างมันเถอะเรามาเนาะเนาะพี่น้องเนาะยอมรับตัวเอง จะอ้วนจะใหญ่จะพี่อะไรก็แล้วแต่ขอให้เราครบออก ให้ เกิดมาครบสามสิบสองก็พอ ลูกไอ้ไอ้คนนั้นบอกว่า แม่ไม่ไม่ไม่อายคนหรือแม่ตัวใหญ่ตัวโตแม่ไปออกกล้อง ไอ้ออกกล้องออกอะไรวะถ้าคิดอย่างนั้นแล้วก็แม่อายทั้งปีทั้งชาติแม่อายจนอายุปานนี้แล้วแม่ไม่เคยออกกล้องแม่ไม่เคยไปไหนอายมาตั้งแต่เด็กน้อยโตเท่านี้พี่น้องไปใส่มาใส่ก็อายค่อยลี ลี่ลี่ไปใส่ก็ลี่ ไปเฮ็ดให้เฮ็ดนาหักพงข้าวโพดก็ลี่เขา ไปไปหักผู้เดียวไปจอบหักผู้เดียวกินเขาก็ไปลี่เขาพี่น้องข่อยน่ะเป็นอย่างสั่นอีแม่ก็ด่าว่ามันเป็นอะไรอย่างนั้นอายโพดอายเหลืองั้น ว่าอายเขาหลายกินข้าวก็กินข้าวก็ห่อน้ำห่อเข่าห่อน้ำไปผู้เดียวแล้วก็ ห่อเข่าไปผู้เดียวบ่กินน้ำไผ่จ้ะ ไปติดตีก็ฟางกับเอาผ้าเขียนหัวเหลือต้นลูกตา บอบ่กินน้ำกินน้ำก็เอาเปิดผ่าออกแล้วก็กินใต้อันนี้อายเขายันเขาเห็นหน้างั้นไปกินข้าวก็ไปหมอบกินอยู่ผู้เดียวหมอบอยู่อันกระสอบกระสอบเข่า ไปสีเข่าสีอันนั่นน่ะ หมอบอยู่กระสอบเข่าแล้วก็กินกินกินกับเพื่อนกับหมู่ก็ไม่ค่อยได้กินจาก เป็นอายทั้งปีทั้งชาติพี่น้องข่อยเป็นโรคอาย ตอนนี้ก็เลยมาว่าโอ้เฒ่าปานนี้แล้วบ่อายบ่เอ่ยหัวมันดอกว่างั้น รับสภาพตัวเองไงก็คือไงอ้วนก็คืออ้วนแก่ก็คือแก่ของงั้น <laughs> เฮาทำเฮ็ดจังไดได้เฮาแก่แล้วเฮาอ้วนแล้วแม่พี่น้องเฮาจะมา หุ่น perfect เหมือนตอนเป็นสาวๆมันเป็นไปบ่ได้ดอกจ้า มันเป็นไปไปบ่ได้ดอกหุ่น perfect จังซั่นน่ะเนาะพี่น้อง เฮาต้องรับสภาพตัวเอง เอาเว้าน้ำเพิ่นเนี่ย <laughs> กินนี่
เขาได้ยินเสียงแม่พูดอยู่
เออกินในนี้เลยจับกินในนี้เลยลูกไม่ต้องลองอันนี้เนี่ยจับเอามือจับกินในนี้เลยกำลังพากให้ลูกดูไอ้นั่นลูกกินไอ้นั่น ลูกกินขนมจีนเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้ดูจะกลับกล้องก่อน เนี่ย ลูกกินขนมจีนแล้วก็อีกกล้องนึงอยู่นี่ <laughs> ก็บอกว่าแม่พูดแล้วแม่พูดแล้วหนูหนูไม่พูดแล้วงั้นเนี่ย อร่อยไหมนะ เรียกพี่เขากินด้วยเนี่ยพี่พี่เพจเนี่ยพี่เพจ
อร่อย
พี่เพจเนี่ย
ขนมจีนตอนเช้านะคะ
อ่ะ เออหันมาให้หันมาดูอีให้ให้ให้ดูอีหลากินเลยอ่ะ ให้ดูอีหลากินเลย <laughs> น่ะ กินไปแต่แซ่บได้พี่น้องนะ มักไล่นะ มักขนมเส้น เถิบกับใกล้ๆที่ลูกมันจะได้ไม่ย้อยเออเถิบเข้าไปชิดๆเนี่ยเออนั่นเนี่ยเอามือกินได้นี่ก็ได้เนี่ยเอากินติดมันดึงอย่างเงี้ยเออ
มันเปื้อน
ใช้มือกิบ เอามันจะดีดใส่ตาดิ มา กินเป็นตาแซ่บ <laughs> นี่ขนมเส้นจ้ะ เขากินผู้เดียวยายแก้วกินหมดนั่นหรอกเห็นว่าพี่น้องตีนไก่แล้วอุ้ยคืออยากกินนะพี่น้องข่อยน่ะ น้ำลายเงี้ยน้ำลายหล่นเออเท่านั้นดูเห็นไหมตีนไก่แล้วก็ไอ้นั่นเป็นข้อข้อนั่นน่ะข้อไก่ไอ้ตรงที่ว่ามันเป็นเอ็นเอ็นน่ะ โอ้ย นึกถึงตอนยายแก้วเป็นสาวพี่น้องกิน โอ้ยวะ ตอนยายแก้วเป็นสาวน่ะกินแบบ กินแบบนี้แหละกินแบบกินอะไรก็กินได้ ขออะไรให้มาเถอะกินได้หมดแหละเนี่ยเอานี่แต่กระดูกมัน วางใต้โต๊ะ เนี่ย อืมดู อร่อยว่างั้นเถอะ อร่อยเจ้านี้ก็ทำอร่อยแต่ว่ามันเป็นกะทิเขาไม่ค่อยทำน้ำยาป่าพี่น้อง เออถ่ายให้เออให้ดูให้ดูเออเออแม่ก็โง่เนาะให้เห็นหน้าแม่อยู่คนเดียว เออถ่ายอย่างนี้ดีกว่าจะได้เห็นหยกกินด้วย เสร็จจากนู่นรอเดี๋ยวแม่จะดูอันนี้ด้วยให้มันได้แปดนาทีก่อน
อีกสักพักหนึ่งหนูก็อาบน้ำไปโรงเรียนแล้ว
เออกินไปเรื่อยๆก่อนให้มันได้แปดนาทีก่อนอันนั้นอ่ะ
ยังยังไม่ถึงเวลาไปโรงเรียน
อืมโอ้ย แม่ก็ตูดไปตูดไปเนาะอันนั้นมันก็เยื่อนหนีแล้วเอ้าตุย
ตี ตีน
โหอีกกล้องหนึ่งพี่น้องคอย ใครตูดไปก็ตูดไปเอาเท้าโผล่ไปอีกกล้องหนึ่งแหละโอ้ยวะ เนี่ย ให้เบิ้งอีหล่ากินไป มากินมากินน้ำมันด้วยนะแซ่บๆเนี่ยมันชอบกินน่ะ ข้าวปุ้นเนี่ยกินได้ตลอดนะพี่น้องนะทั้งเที่ยไปโรงเรียนก็ไปเอามากินแล้วเขาบอกว่าโอ๊ยกินแต่เศร้าหลายมันปนปันท้องเด้ว่างั้น ให้กินข้าวเขาบอกให้กินข้าว ไม่ต้องรีบกินแล้วลูกเพราะเวลามันอีกอีกตรงหลายนาทีเนี่ยนะ โอ้ย
หกนาทีแล้ว
เออหกนาทีแล้วอ่ะเอากินไปเรื่อยๆ อืม มาเด้อมาเด้อทั้งไอ้อัน มากินน้ำกันเด้อทั้งนู้นน่ะทางกล้องนู้นน่ะมากินกับมากินกับ ไอ้หยกเด้อ ให้ยายแก้วเป็นคนพูดไอ้หยกมันไม่ได้พูดมันบอกว่าแม่พูดไปหมดแล้วงั้น เออ ก็แม่พูดไปหมดเอาแม่พูดไปหมดมันก็เข้าอันนู้นเหมือนกันยังว่าเอา พูดไปเหมือนเหมือนกับภาคแทนตัวมันแหละโอ้โหอร่อยใหญ่เลยกระดูกแห้นแห้นกระดูกเอาภาคอย่างเงี้ยเนาะ
พ่อมันอร่อย
เออข้อกระดูกเพราะมันจะมันๆใช่ไหม ข้อมันอะ มันจะมันๆนี่เด้แทะเนี่ยเนี่ยแม่ชอบเนี่ย
มันกรึบกรึบ
มันจะกรึบกรึบมันจะกินกรึบกรึบ เอออ๋อบางคนบางคนเขาบอกว่าเอาไปทำงั้นนายกไปซื้อมา น่ะ
อืม
ชุบแป้งทอด ชุบแป้งทอดแล้วก็ใส่กระเทียมใส่กระเทียมกรอบๆแล้วก็เอาไปเอาไปทอดเงี้ย
อ๋อซี่โครง
เออ
มันเป็นแบบซี่โครงอร่อยกว่า
เขาบอกเขาบอกเอาเขาบอกเอ็นเนี่ยมันจะอร่อยเอ็นทอดออกมาแล้วมันจะอร่อย มันจะอร่อยมันจะกินแบบกรึบๆไงมันจะกินกรึบๆกรอบๆอ่ะ
ไม่เคยกิน
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อนะ <laughs> มากินน้ำกันจ้ะ แซ่บน้ำมันเนี่ยมันกินใหญ่เลยนะ มันกินใหญ่แล้วมันอร่อย
หมาขึ้นมาเยอะ
ไอ้ฟ้าลงอย่างนี้ทุกเที่ยว เป็นอย่างนี้ทุกเที่ยวมันไอ้ทำไอ้หัวมันไม่ได้จำหรอกมันไม่จำข้อมูลหรอกบอกแม่บอกว่าให้ให้ลงไปแล้วให้ปิดเด้องั้นหมามจะขึ้น เนี่ยพี่น้องเอ้ยนะ คอยก็อันไม่ได้ถ่ายรูปไว้เลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยถ่ายถ่ายตอนหลัง พี่น้องอ่ะแซ่บ ว่ะเห็นบ่ ข้อข้อเอ็นไก่ <laughs> ข้อเอ็นไก่ เอ้ย อันนี้ที่เนี่ยตีนมันที่นานาอร่อยเนาะ
ไม่อร่อย
เรือ มันเหนียวหรือไง
มันไม่ไม่ค่อยร้อน
โอ้ ขนมจีนเว้ยมันจะเป็นร้อนเป็นข้าวเตี๋ยวไปเป็นไม่ได้ดอกเว้ย
ก็เมื่อเช้ามันร้อนมันจะอร่อย
เป็นอาหารเป็นอาหารมื้อเช้าแต่ว่ามื้อเช้าเขาก็กินไปเที่ยวนึงแล้วแต่มื้อเช้ากินไอ้ไหน กินไก่ย่าง
ใช่แล้วก็ตับย่าง
กิน กินไก่ย่างกับตับย่างกับน้อง เวลาไลฟ์สดดูดูน้องในเด้อฝากน้องฝากนุ่งในเด้อจ้า ฝากลูกฝากหลานในเด้อดูให้ในเด้อบางเที่ยก็ให้อีหลาไล่จ้าบางเที่ยยายแก้วก็เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่เฮ็ดนั่น แต่ว่าจะให้อีหลาไล่ประมาณอัน เสาร์อาทิตย์แหละ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปเป็นกำลังใจให้ช่องเก้าดาวพากิน Channel มีคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย